สบายดีทุกคนมื้อนี้มาอยู่กับซ่องติน่า สาวลาวบ้านนา มื้อนี้เราสิมาเบิ่งสวนเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็ฮอดยามสวนแล้วเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งก่อนว่าในสวนเราสิมีหยังแด่ปรับกล้องก่อนเพราะมันสั่นเนาะไปอยู่สวนเขาก็จะมีมังหุ่งเนาะทุกคนนี่มะฮุ่งก็มีมะกล้วยก็มี <laughs> กล้องคือสั่นวะแป๊บนึงนะมะกล้วย แม่ก็กำลังขุดหนานผักอยู่เมื่อจิสับ เดี๋ยวเราสิสับเนาะแล้วให้แม่เป็นคนจับกล้อง <laughs> จับนี่เด้อ จับจังสิ เออ นี่เนาะ จับจังสิเนาะ เออ จับแล้วเบิ่งนี่มันครึ่งบ่จับดีๆได้เต็กเป็นนานเลยแม่
อืม
ยงอีจอกมายง
อันก็ยังมันเต็บที่ยังอยากเสียงไผ่
ยางอยู่
เออ
ป้าจุเลยบุญเนี่ย
อืมสับเบิ่นก็เล่งให้อุสับอวดอลูก
สักมือละเดียกปันจีดาเลย
มันก็นำรถตรงนี้ได้ยาว่ายาบาเรื่องในซีด
สีรถก็เพื่อนแบบเมื่อสิกลับมาอมได้น้ำหนึ่งบ่แม่นดับแล้วบ่เดี๋ยวเบิ่งก่อนเนาะยังบ่ดับเนาะทุกคนเซาเมื่อยก่อน พักผ่อน นี่ก็จะเป็นบรรยากาศยามแลงเนาะเปลี่ยนกันขุด ผักหอมอันนี้ก็จะเป็นผักหอมเนาะ อันนี้จะเป็นหอมลาบ
ถ่ายนี่ให้ถ่ายอันนี้
อันนี้หอมลาบที่ว่าอัน เตปีไก่เนาะบ่แม่นปีไก่ก็จะเป็นแบบฤดูก่อนหั้นนะที่เราเฮ็ดหั้นนะ แล้วเราก็จะซับนานใหม่แล้วก็จะเอามาปลูกเนาะ นี่ หอมบัวก็มีอันนั้นจะเป็น เบี้ยเนาะ เจ้าเอิ้นเบี้ยก็เจ้าว่านเนาะ นี่ กำลังขึ้นเลย เราสิไปนึ่งข้าวเนาะ จากนั้นก็สิไปนึ่งข้าว กกอีหยังอันนี้ทุกคนเอิ้นกกอีหยัง อยู่บ้านสิเจ้าเอิ้นกกหยัง ก็จะมีประมาณนี้เนาะทุกคน โอ้ยอยากกินน้ำ เคินผักสะระแหน่ ผักสะระแหน่ ส้มพอดอกพอดีก็มีเนาะ บรรยากาศตอนแลงฟ้าลมแฮง มื้อนี้ก็ถือว่ามันไคแล้วทุกคน นี่ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาเบิ่ง อยู่อันบ่อนที่ว่าเราเลี้ยงอันกบเนาะตอนนั้นเนาะเลี้ยงกบแล้วก็เลี้ยงปลาเนาะแต่ว่าตอนนี้เราจะมาให้ทุกคนเบิ่งว่าตอนนี้ก็เจ้าเลี้ยงหยังปัจจุบันนี้ยังเลี้ยงหยังอยู่เนาะ ไปเดี๋ยวซอกทางก่อนเด้อ โอ้เจ็บแขนนะ ไปใส่
ขุดสวน
สบายดี
สบายดี
<laughs>
ไปขุดสวนกันหน่อยหนึ่ง
อืม ไปซะ เอาสินึ่งข้าวก่อน สิไปนึ่งข้าวกะกับเป็ดกับไก่ มื้อแลงนี่จักสิกินหยังเนี่ย กินไก่ก็เบื่อแหละ <laughs> กินไก่ตลอดก็เบื่อเดี๋ยวเรามาฮอดมาฮอดอ่างแล้วทุกคนนี่นะอ่าง จะเป็นอ่างตัวที่เราเลี้ยงกบแล้วก็เลี้ยงปลาเนาะตอนนั้นเนาะ ปลา มีปลาน้อย เดี๋ยวเราจะไปเอาหัวอาหารมาเกลือมันก่อนเนาะเราจะเกลือปลาก่อนเกลือที่ว่าเราจะเฮ็ดแบบเวียกที่มันง่ายก่อนเนาะ แล้วเราจึงไปเฮ็ดเวียกแบบนึ่งข้าวนึ่งน้ำแล้วก็ เกลือหมูเกลือเป็ดเกลือไก่เนาะเป็ดเราก็มี ไก่ก็มีแต่ว่าเป็ดยังน้อยเนาะ แดดมันสะท้อนนะทุกคนเดี๋ยวขอไปเอาหัวอาหารก่อนเนาะทุกคน ตอนนี้เราก็ได้มาเอาหัวอาหาร เลี้ยงพอได้กินเนาะ ก็บ่ได้ว่าสิเลี้ยงขายดอก กล้องมันสั่นนะ จักเป็นหยัง อืม อืม หัวอาหาร เราเบิ่งอยู่นี่อาจจะบ่เห็นเนาะ เพราะว่ามันมีใบ ใบไม้ตกใส่เนาะ ใบไม้ใบหน่อนี่เนาะ เดี๋ยวเราสิเกลือให้เบิ่งเนาะ ว่ามันสิมากินบ่ นี่ มันสิกินบ่ เอ้า คือบ่เห็นจักตัว โอ้ นี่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  มีคนบอกว่าคือบ่เปลี่ยน อันอยากให้เราแบบว่าเราเปลี่ยนน้ำเนาะ บางคนเห็น บางคนเห็นเขาอาจจะคาใจ คือเราเปลี่ยนแล้วเนาะ แต่ว่าบ่ได้เอาผ้ามาปกมันซื่อๆนี่นะ ตัวปลากิน บ่ค่อยเห็นปานใดเนาะ เพราะว่าเราบ่ได้อันผ้ากันแสงอิหยังเนาะมาปกไว้ โอ้ มันกิน มันก็เลยมีขี้เหงื่อ เดี๋ยวว่างๆเนาะจะพาอ้ายเฮ็ด เพราะว่าช่วงนี้ก็ช่วงยามเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ บ่แม่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะ เลี้ยงไว้ให้แม่เนาะ แม่เรากินซี้นบ่ได้ คาลำ อืม หลังจากที่เราได้เกลือปลาแล้วเนาะทุกคน เราก็จะไปเฮ็ดเวียกสวน <laughs> เฮ็ดเวียกสวน เวียกเรือน เวียกซาน แล้วก็สินึ่งข้าวนึ่งน้ำอิหยังเนาะ ไป เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนมาเบิ่งคอกหมูเนาะ เลี้ยงไว้พอแบบบ่ได้ซื้อกินเนาะ ก็ต้องได้ซื้อกินคือเก่า แต่ว่าเลี้ยงไว้ให้อีแม่เนาะ อีแม่เรากินพวกอันซี้นพวกอันหยังอิหยังบ่ได้เนาะ กินได้แต่ผักแล้วก็ปลา อุ๊ย มันตัวอิหยังอันนี้ ตกใจเบิด นี่เนาะทุกคน เดี๋ยวเรามาเบิ่งหมู อ๊อดอ๊อดอ๊อด นี่คือตัวหมูของเรา มันจะมีสองคอกเนาะ เดี๋ยวสิได้ไปเกลือเป็ดเกลือไก่ก่อนเนาะ แล้วก็เกลือหมูนี่แหละ แล้วก็นึ่งข้าว ช่วงนี้ก็บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ ห่างหายกันไปโดนทุกคน ใครที่อยากรู้ว่าเป็นหยังเราคือบ่ได้ถ่ายคลิปเกือบเป็นเดือนเนาะ ให้คอมเมนต์บอกเดี๋ยวสิมาตอบ นี่อันนี้ก็จะเป็นเป็ดเราที่ว่ากำลังสิใหญ่กำลังสิเป็นเชือดแหละ ไก่ก็กำลังสิใหญ่เนาะ แต่ก็กินเกือบเบิดแหละ ไก่เบื่อแหละ <laughs> กินเกือบเบิดว่าซั่น เราสิถ่ายเป็น อี พี อี พี ไปเนาะทุกคน ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเนาะ ว่าอยู่บ้านมันสัญญาณช้าเราก็เลยสิลง ลงเป็น อี พี เอาเนาะ ลงแบบว่าคลิปละสิบนาทีอิหยังประมาณนี้นะ ลงไป เพราะว่ามันสัญญาณมันช้าแรงเนาะ มันลงบ่ได้ ลงยาวๆบ่ได้ ใจแท้ก็อยากลงเป็นซาวนาทีพู้นล่ะ ซาวนาทีสามสิบพู้นแหละ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ รู้สึกว่าจ่อยบ่ทุกคน เอาไปเจอกัน อี พี หน้านึ่งข้าวนึ่งน้ำเนาะทุกคน <laughs> บ๊ายบาย